เอาอะไรชาเขียวเหรอ What
เติมน้ำมันหน่อย ถามมาเติมไปพันหนึ่ง ลูกออกไป
เอาไปเนี่ยอเมซอนอะ เอาอะไร
มาเขียว
ดูคุณจ๊ะ
สวัสดีค่ะ เออสีปากจืดมาก
ไปไหนกันมาในหญิงตามไปทันโอ้โหเมื่อคืนไม่มาวิทย์ชิลมาก มาแค่สุพรรณนี่เองแต่ว่าบรรยากาศมันดีไง ชิลอะ จะแวะเข้าที่อยู่ จะมาปะล่ะวิทย์ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเดี๋ยวเขาไปเที่ยวอีก มึงไม่ค่อยอยู่ไม่รู้จะชวนไงเอาชาเขียวปั่นสี่แก้วชามะนาวแก้วหนึ่ง พี่เอ๋สบายดีค่ะสวัสดีค่ะสมพรพีเจริญนะคะ คิดถึงแม่ครับก็ลงมาซ้อมได้แล้วบี ไอซันไปกับซ้อไอฮามาถาม แยกกันแล้วค่ะบางเดี๋ยวซันเขาแวะแวะหา ที่ใครอะที่สุพรรณนะคะบาง ค่ะ ไส้ไก่หยอง ถั่วไม่มีเหรอคะถั่วอัด
ถั่วถั่วถั่วจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ที่มันเป็นถั่วเหลืองอะค่ะถั่วเหลือง
ไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรอ กำลังกลับ เอาอะไรอะสั่งเลย
เอา ชาเขียวปั่น
เอาขนมปังนี่ด้วยค่ะ
ชาเขียวปั่นสองโกโก้ปั่นหนึ่งแล้วก็ลาเต้หนึ่ง
ผมมีมวยสายใต้เอาไปฝากพี่เอ๋ได้ไหมครับ
อันนี้ สี่เก้าไปยัง ปีใหม่ยังใช่ไหม
เอาอันนี้ค่ะแกเอาอันนี้กับ เอแคร์ อยากกินถั่วอัดไม่มีอะ เริ่มหนึ่ง มวยชกมากี่ครั้งแล้วคะพี่เชน ดูว่ามวยชกมากี่ครั้งแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรน่ากิน ชาเขียวเพิ่มหวานหน่อยนะคะ
ค่ะ รวมกันไหมครับรวมทีเดียวไหมครับ
เอ๊ะยังไง
ของหนูสุกแล้ว
กำลังกลับแอนแวะดูที่ก่อน สวัสดีค่ะสำราญหวานเจี๊ยบนะคะ
ยังไม่ได้กินใช่ไหม เดี๋ยวปั่นสี่แก้วใช่ไหมครับ
ของหนูปั่นสามไม่ปั่นหนึ่งลาเต้ไม่ปั่น ของของบูปะ
สั่งชาเขียวไปสี่แก้วอ่ะ
ช็อกโกแลตด้วยนะคะ
ออกช็อกโกแลตด้วย
เขียวปั่นสามนะครับแล้วก็เย็นหนึ่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวปั่นสองโกโก้ปั่น
ไม่มีค่ะไม่มีบัง
ลาเต้เย็น
เดี๋ยว ยังไม่มีเดี๋ยวเอ๋เข้าเดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนค่ะแล้วก็ ยังไม่ได้ไปไหนจ้ะ
ไม่ค่ะ ช็อกโกแลต
สวัสดีค่ะตีสฟิโลนะคะสวัสดีน้องฐานทัพนะคะสวัสดีอนุรักษ์นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมอะค่ะ คุณวรรณาโลหะพืช
เขียวปั่นสอง
โกปั่นหนึ่งลาเต้เย็น
อาอิฟถือ
แล้วก็ลาเต้เย็นหนึ่ง
อ่านรุ่น รอจัดเลย
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับน้องฐานทัพ น้องคนที่สุดหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี คุณแม่ทุกคนนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดี มุวันเพน มาด้วยกันปะเนี่ย
นั่งอยู่ นั่งอยู่บน
มาด้วยกันปะเนี่ย
นั่งอยู่บนรถ
สวัสดีกิฟ
สวัสดีครับ ส่งหัวใจมาให้นะ
สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณค่ะหัวใจรัวๆนะคะ ใครกดหัวใจรัวๆสวัสดีครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะอ่ะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังก่อน
เราไม่เป็น เสียงแหบด้วย
สวัสดีคุณแม่ เป็นไงบ้างไอโอ๊ตหายดียัง นะกำลังจะแวะเข้าไปดูที่นะ เดี๋ยว
หนูนาวิ่งเข้าไปเลย
มีอะไรกินบ้างไม่รู้ ฮะ
แบ๊ใส่แมสเข้าไม่ได้
ใครก็จะทำไม
นี่นะ
มาทำอะไรกินวะ
เฮ้ยเหลือเหลือเนื้ออยู่เดี๋ยวไปย่างที่บ้านนู้นก็ได้
เออได้
เหลือเนื้ออยู่
เดี๋ยวไปนั่งที่นู่นอีกหน่อย
เออเดี๋ยวไปนั่งที่นู่นอีกสักคืน
ให้กลับดึกๆเอออยู่ได้
อีกสักคืน อยู่ได้เราไม่มีอะไรไปไหน
เออ
เรียนก็ไม่ได้ไปเรียน
ให้กลับเช้าให้ดินกลับก่อน ดีไงดีมันจะกลับตินเดือนป่ะ โอเค อ๋อดีขึ้นแล้วโอ๊ตโอเคคุณแม่ยังสาวสาวไหมคุณแม่สาวไหม ให้ดูคุณแม่แต่งตัวดิ
สาวครับ แต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะฮะ
วัยรุ่นมากไหม
วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์นะฮะ
เฮ้ย หกสี
<laughs> หกสี่นะฮะ
่ กิฟเราผอมเปล่า ดูดิ ผอมไหมกิฟ
<laughs>
ก็ออกกำลังกายค่ะช่วงว่างก็เล่นฟิตเนสใช่ไหม
ใช่
กล้ามท้องนิดหน่อย
ครับผม
ก็ดูแลสุขภาพกันไปค่ะดูแลคนเยอะนะคะ แกงส้มโอเคเดี๋ยวเข้าไปกิน ไม่มีอะไรซื้อมาฝากด้วยอ้าวกินอะไรอะนะเอาชาเขียวป่ะเดี๋ยวให้อีฟสั่งให้
จะไปตามติดชีวิต
อีฟสั่งชาชาให้พี่นาสองแก้วดู
ซ้อเอนะฮะ
ชาธรรมดา
แป๊บหนึ่งนะ
ชาปั่นนะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยครับแม่อ๋อขอบคุณค่ะ อ่า วุฒิกรนะคะแก้วกระจายสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะอ๋อให้ดูคุณแม่แต่งตัว
อืม
คุณแม่แต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
ผอมลงดูเด็กขึ้นมากเลยค่ะซอ
ผอมลงผอมลงก็ต้องดูแลผอมแล้วก็ต้องสุขภาพดีด้วยค่ะผอมแล้วแบบว่าหน้าโทรมนะ
กลับเช้าเอิร์ธไม่ไปโรงเรียนอีก
ไม่กลับเช้าหนูกลับบูมันจะนอนนี่ก็ให้มันนอน นั่นนอนบ้าน เดี๋ยวหนูกลับเอามันไปเรียนเองหนูกลับ แต่บูมันจะนอนมึงใช่หนูจะนอนเนี่ย
<laughs> น่าจะยังน่าจะดูก่อน
น่าจะน่าจะใช่แต่หนูกลับมะ คิดถึงเหรอ คุณแม่คุณวรรณาโลหะพืช
<laughs>
อ๋อแอบส่องเหรอแอบส่องเหรอ <laughs> แอบส่องเหรอคุณวรรณาชวนมาก็ไม่มา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ บังซันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ดำ เป็นไงมั่งพี่สบายดีเปล่า ดิน สั่งสั่งชายัง รอมะวันศุกร์เลยบูไอ อ๋อมะจะมา ได้ได้เดี๋ยวพามามะ มะบอกรอมะวันศุกร์เลย มะจะมานี่ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวบูจะได้ไม่ต้องกลับ เดี๋ยวหนูเข้าไปรับมะมาก็ได้เอาเออไปเรียนก่อน สวยเหมือนอายุยี่สิบห้าเลยครับขอบคุณค่ะแชมพูนะคะพูดเล่นพูดจริงเนี่ย พูดเล่นพูดจริงค่ะ <laughs> พูดจริงพูดเล่น ไอซิ่งเหรอไอซิ่งมันแอบดูอยู่เหรอ เที่ยวไหนอ๋อมา มาเที่ยวรีสอร์ทแถวแถวบ้านพวกอะจ้ะบางแล้วเอ้พี่ดำแล้วก็เลยว่าจะแวะดูที่หน่อยนึงก่อนกลับบ้านพาบูมาส่งบูมันจะนอนนี่จ้ะ พูดจริงครับแม่อ๋อขอบคุณค่ะ ซอเที่ยวไหนครับ มาแวะดูที่ค่ะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วไปเที่ยวมาเมื่อวานค่ะ เอฟ ซี เป็นไงบ้างคะมวยมาแล้วก็ น่าจะไม่เหงากันแล้วนะคะมวยเริ่มปลดล็อกได้แล้วนะคะเปิดให้เข้าดูได้ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเวทีนะของของสนาม เลาะพันดำนะคะไม่สู้ก็สู้ สวัสดีค่ะอะไรก็ได้ไม่ใช่อะไรก็ยอมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีคุณสุรินทร์เนื่องบุญมา ชาได้ยังชามะ ไม่ใช่ชาชามะนาวดิ กำลังทำ
ทั้งหมดหกร้อยหกร้อยสามสิบบาทครับ
ชามะนาว เฮ้ยไปฟังเพลงอะไรด้วย น่ารักมากๆครับขอบคุณค่ะ หมอบเลยเหรอ เยดิสหมอบเหรอ เยดิสหมอบเหรอ หมอบไพ่เหรอ ฮะ เบอร์ไม่ดีก็นอนไป เบอร์ไม่ดี ฮะ บอกที่ไหนอะ บังไม่เหรอ บังไม่เหรอไอ้เหี้ย ตัดมึงไปโดนมันกดราคาเสียเหลี่ยมลูกกำนัน อ่า